สวัสดียามเช้าครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทอต่ออีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็อยู่ในแปลงมันแขกดำคือเก่านะครับ พี่น้อง แขกดำแต่ว่ามันเป็นดินประเภทดินเหลืองมันปูจังซี่ครับเหลืองมันปู มื้อนี้ก็ซีมาลองขุดหัวมันให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่า ดินเหลืองมันปูนะครับสำหรับแขกดำมันที่ได้ผลผลิตแบบใดนะครับ ได้ผลผลิตแบบใดเดี๋ยวที่ท้ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวที่ขุดหัวให้พี่น้องเบิ่งเลยว่า หัวมันที่เป็นดินเหลืองนะครับ มันที่ให้หัวดีบ่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งวิธีการขุดแล้วก็เบิ้งหัวเลยนะครับ ขุดเสร็จแล้วครับพี่น้อง แขกดำ ดินเหลืองนะครับ ดินเหลืองมันปูนะครับ แต่ว่า มันจะบ่เหลืองจัดปานใดเนาะสำหรับดินตัวนี้เนาะครับเนี่ยจะปนซ้ายแน่นิดน้อยเนาะครับเนี่ยให้มันผมเนี่ย ว่าก็ได้ประมาณนี้แล้วครับ ว่าก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับพันธุ์แขกดำเนาะครับพันธุ์แขกดำอันนี้ผมลองเอามาปลูกเป็นปีแรกเนาะครับ เป็นปีแรก มาลองดินเบิ้งว่ามันที่ให้ผลผลิต ได้ซ้ำใดเนาะครับ ได้ซ้ำใด หัวมันจะซ่อนกันอยู่สามสั้นหมดนะครับข้างใน สิประมาณนี้ แต่ว่านี่ หัวก็ที่ประมาณ7-8หัวนะครับ เนี่ย มันจะออกด้านข้าง ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ก็ฝาก FC ทั้งบ้านเฮานะครับ FC สปป.ลาว FC กัมพูชา รวมถึง FC เมียนมานะครับ อันกดติดตามให้ผมน้ำแน่เด้อครับ กดติดตามให้ผมน้ำแน่เพราะว่าที่เป็นช่องทางต่างๆเนาะครับ สำหรับช่องเกษตรทอต่อกสิขอลาไปซ้ำนี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆครับ